สนับสนุนโดย ศูนย์บริการหลังคาฝ้าผนัง ตราช้าง Roofing Center 02-586-4141 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ คิดส่งสินค้าคิดถึงไทเกอร์ บริษัทขนส่งของคนไทย ท้าทายทุกอุปสรรค Ford Ranger ใหม่ บ้านเก่าบ้านใหม่ก็เย็นได้ด้วยระบบบ้านเย็นตราช้าง นวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
กลับมาว่าด้วยเรื่องของเงินเงินทองทองกันนะครับช่วงนี้
ค่ะ
สินค้าบางอย่างก็ปรับตัวสูงขึ้นค่าครองชีพหลายคนบอกเอ๊ะทำไมรู้สึกมันแพงขึ้น อะไรที่อยากจะให้ผู้ประกอบการ หรือผู้ให้บริการเนี่ยช่วยเหลือหรือว่าตรึงไว้ก่อนได้เนี่ยก็อยากจะให้ตรึงเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวค่าใช้จ่ายในกระเป๋าเนี่ยจะกลายเป็นตึงไปเลย
ค่ะ
<laughs> ดังนั้นแท็กซี่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ถึงแม้คุณอุมาพรจะไม่ใช่ลูกค้ากลุ่มหลัก มีรถใช้อยู่ส่วนตัวอยู่แล้วก็ตาม
ด้วยเหตุผลเรื่องความปลอดภัยนะ
แต่ก็มีอีกหลายคนที่ต้องใช้บริการแท็กซี่เขามีอะไรนะโครงการ
ค่ะ
วิ่งสู้ฟัดอยู่ตอนนี้
หืม
วิ่งสู้ฟัด
ของพี่ๆแท็กซี่
ครับ
อ่า
ไม่ได้เป็นหนังเฉินหลงนะ นี่วิ่งสู้ฟัดเขาบอกว่าจะตรึงราคาเอาไว้3 เดือนให้ได้นะฮะ
ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวสอบถามกับคนนี้เลยฮะคุณเทพกิจฉัตรสุริยาวงศ์นะครับ สวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับแท็กซี่วิ่งสู้ฟัดโครงการนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับเหมือนชนลงมาเองเลยใช่ไหมฮะ <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเป็นโครงการหนึ่งที่คุณณัฐวุฒิสายเกลือนะฮะรัฐมนตรีช่วยเกษตรและสหกรณ์เนี่ยจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีแนวร่วมก็คือกลุ่มสหกรณ์แท็กซี่สยามนะครับคุณวิทูลแนวธานิชเนี่ยที่เมื่อวานนี้ออกมาประกาศแล้วนะครับบอกว่าจะตรึงค่าแท็กซี่นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ขึ้นค่ามิเตอร์หลังจากนี้ไป3เดือนด้วยกันนะครับ
ครับ
วันนี้เองนะครับเขามีการเปิดตัวโครงการแท็กซี่วิ่งสู้ฟัดแม่เนี่ยคนขับแท็กซี่หน้าตาคุ้นๆไหมฮะ คุณณัฐวุฒิสายเกลือนะครับใส่เสื้อสีฟ้าที่เป็นเครื่องแบบของคนขับแท็กซี่ด้วยนะฮะแล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ไปนะครับจะมีบรรดาแท็กซี่มาร่วมนะครับโครงการนี้ประมาณ 50,000 คันที่จะพร้อมใจกันไม่ขึ้นค่ามิเตอร์ นับไปหลังจากนี้ไป3เดือนนะครับจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมหรือว่าอาจจะไปจนถึง ที่รัฐบาลเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของราคาพลังงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า มติของที่ประชุมกพช.ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่เขาบอกว่าวันนี้นะครับ 16 พฤษภาคมก็ยังไม่มีการปรับโครงสร้างพลังงานรอบใหม่นะครับก็ยังมีการชะลอการปรับขึ้น LPG แล้วก็ NGV ออกไปก่อนนะครับ ส่วนอีกโครงการหนึ่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโครงการร้านถูกทั้งแผ่นดิน อันนี้เองนะครับคุณณัฐวุฒิบอกว่าจะนำมาประเมินกระแสตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เปิดขายครบ 1 อาทิตย์แล้วนะครับซึ่งก็จะแถลงการยืนยันวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับก็คือวันศุกร์ที่ถึงนี้นะครับว่าโครงการนี้เสียงตอบรับเป็นยังไงถ้าหากว่าดีอาจจะขยายเวลาการขายออกไปอีกนะครับและในวันเดียวกันนะครับ อีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคฝ่ายค้านนะครับก็เตรียมที่จะเปิดโครงการอีกหนึ่งโครงการขึ้นมานะครับชื่อโครงการว่าไม่ได้คิดไปเองแพงจริงทั้งแผ่นดินนะครับโครงการนี้นะครับทางรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์คุณณัฐบรรทัดฐานเนี่ยบอกว่าจะนำทีมยุวชนนะครับประชาธิปัตย์ที่มีทั้งนิสิตนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ ไปจัดโครงการนะครับที่ปั๊มก๊าซ LPG ปากซอยสาธุประดิษฐ์ 44 นะครับวันที่ 18 พฤษภาคมก็คือวันศุกร์นี้ ในงานนะครับก็จะมีการขายก๊าซ LPG ในราคาถูกที่เป็นราคาเดียวกับที่ตอนเกิดขึ้นสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 11 บาท 35 สตางค์ต่อลิตรนะครับ ซึ่งบอกว่าก็จะแตกต่างจากราคาปัจจุบันเล็กน้อยนะก็พูดง่ายๆว่าถูกกว่าเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 12 บาท 99 สตางค์ต่อลิตร แล้วก็บอกว่าถ้าหากว่ามาเติมกันนะครับเตรียมเงินสมมุติว่าเติม 200 เนี่ยก็จะได้ก๊าซไปถึง 18 ลิตร ถ้าหากว่าไปเติมปั๊มอื่นๆจะได้แค่ 16 ลิตรเท่านั้นนะครับก็จะให้เปิดเติมนะครับไม่จำกัดจำนวนถ้าหากว่าก๊าซหมดก็จะยุติกิจกรรมนะครับก็จะมีขึ้นวันที่ 18 แล้วกิจกรรมนี้ก็จะมีอดีตรัฐมนตรีคลังคุณกรณ์ จาติกวณิชเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับในงานก็จะมีการขายเสื้อยืดโครงการในราคา 250 บาท นำเงินไปอุดหนุนส่วนต่างของการขายก๊าซในราคาที่ว่านี้นะครับแล้วก็บอกว่าจุดประสงค์ของการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลหันมาให้ความสนใจนะครับกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการขึ้นราคาก๊าซในปัจจุบันนี่แหละฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันดีว่า LPG ก็ไม่ได้เหมาะกับเรื่องของการนำมาใช้ในภาคขนส่งอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยกิจกรรมที่ออกมาของประชาธิปัตย์ไม่รู้ว่าส่งสัญญาณอะไรเพิ่มเติมออกมาอีกหรือเปล่านะครับแต่ที่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นโครงการที่จะช่วยเหลือบรรดาประชาชนจริงๆนะครับวันนี้ทางการประปานครหลวงเนี่ยบอกว่าสำหรับคนที่จะติดตั้ง มิเตอร์น้ำประปาใหม่นะครับ ก็จนถึงนับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายนก็จะลดค่าติดตั้งให้ 10% ครับวันนี้ทางผู้ว่าการประปานครหลวงคุณเจริญพัสระนะครับบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา 13 ปีแล้วที่การประปานครหลวงยังไม่มีการปรับค่าน้ำประปาทั้งที่มีต้นทุนสูงขึ้นนะครับแต่ในสภาวะที่ข้าวของราคาแพงอย่างนี้นะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชน ลดภาระค่าครองชีพนะครับก็จะช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายในการ ติดตั้ง มิเตอร์น้ำประปานะครับ 10% จนถึงวันที่ 30 กันยายนนะครับนอกจากนี้ก็บอกว่าในช่วงที่เป็นช่วงเปิดเทอมนะครับหลายครอบครัวอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายการประปาเองก็เลย จะช่วยนะครับให้ผู้ใช้น้ำสามารถผ่อนค่าน้ำได้โอ้ผ่อนค่าน้ำนะครับสำหรับผู้ใช้น้ำที่เป็นประเภทที่พักอาศัยก็สามารถติดต่อไปได้นะครับที่สำนักงานประปาสาขาทั้ง 16 แห่งหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการประชาชนหมายเลขโทรศัพท์นะครับ1125 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ1125 นั่นเองนะครับ ส่วนในช่วงที่ผ่านมานะครับที่มีข่าวราคาสินค้าปรับสูงขึ้นนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปลงพื้นที่นะครับตรวจสอบราคาทั้งผักผลไม้นะครับปรากฏว่าราคาลดลงจากสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่ตลาดเทศบาล 6 นะครับตลาดร่วมใจจังหวัดพิษณุโลกนะครับปรากฏนะครับว่าพืชผักหลายชนิดเริ่มปรับราคาลงมาแล้วนะครับอย่างสัปดาห์ที่แล้วที่ราคาแพงๆนะครับสัปดาห์นี้ราคาลดลงตามลำดับนะครับยกตัวอย่างนะครับผักกาดขาวสัปดาห์ที่แล้วกิโลกรัมหนึ่งประมาณ50 บาทตอนนี้เหลือแค่35 บาทเท่านั้นเอง ถั่วฝักยาวนะครับเดิมสัปดาห์ที่แล้ว70 บาทต่อกิโลตอนนี้เหลือเพียงแค่30 บาทผักคะน้านะครับจาก50 บาทต่อกิโลเหลือแค่25 บาทลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะฮะต้นหอมก็ลดลงจาก70 บาทเหลือแค่40 บาทแต่ก็ยังมีผักบางชนิดนะครับอย่างขึ้นช่ายบอกว่าสัปดาห์ที่แล้ว70 บาทสัปดาห์นี้ก็ยังเท่าเดิมเพราะว่าช่วงที่ฝนตกเนี่ยขึ้นช่ายก็ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับราคาก็ยังไม่ปรับเปลี่ยน ผักผลไม้ราคาลดลงนะครับแต่ถ้าหากว่ามาดูพวกเนื้อสัตว์อย่างเนื้อหมูเนี่ยตอนนี้บรรดาพ่อค้าเขียงหมูบอกว่ายังไม่มีท่าทีที่จะลดลงเลยนะฮะตอนนี้ราคาเนื้อหมูในตลาดสดเทศบาล 6 จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย ยังขายกิโลกรัมหนึ่ง130 บาทอยู่นะฮะถ้าหากว่าเป็นเนื้อสะโพกก็กิโลหนึ่ง125 บาทเนื้อ3ชั้น120 บาทต่อกิโลนะครับพ่อค้าบอกว่าสาเหตุที่ราคายังไม่ลดเนี่ยเพราะว่าหมูหน้าฟาร์มที่รับมานะฮะก็ยังไม่ลดตามเช่นเดียวกันนะครับ และราคาเนื้อหมูนะครับตอนนี้หลายจังหวัดก็ไม่ได้ลดลงมานะฮะแถมยังสูงขึ้นบางช่วงบางตอนอีกนะฮะอย่างที่จังหวัดตรังเนี่ยบรรยากาศก็เลยซบเซานะฮะตอนนี้ก็บอกว่าหลังจากเจอผลกระทบหลายด้านนะครับช่วงนี้ช่วงเปิดเทอมด้วยคนก็มีเงินไปซื้อเนื้อหมูเนี่ยน้อยลงนะครับแถมตอนนี้นะครับ ก็ยางพาราราคาตกอีกเพราะว่าภาคใต้นี่ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเลยฮะที่ทำรายได้ให้กับคนที่อยู่ภาคใต้นะครับพ่อค้าเขียงเนื้อหมูรายหนึ่งนะฮะที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังบอกว่า ยอดขายหมูตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยดีนักนะครับเพราะว่ายางพาราราคาตกแล้วก็ตรงกับช่วงเปิดเทอมก็เลยทำให้คนประหยัดมากขึ้น ราคาเนื้อหมูนะครับที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังก็อยู่ที่ประมาณ130ถึง140 บาทต่อกิโลกรัมก็ถือว่าสูงนะฮะถ้าเทียบกับจังหวัดอื่นๆอย่างพื้นที่ใกล้เคียงกันในภาคใต้นะครับพัทลุงนครศรีธรรมราชราคาอาจจะถูกกว่าเพราะว่า พ่อค้าเขียงหมูบอกว่า ก็พวกพัทลุงนครศรีธรรมราชนะครับมี เกษตรกรที่เลี้ยงหมูค่อนข้างเยอะนะครับแต่ที่ตรังเนี่ยไม่มีฟาร์มเลี้ยงหมูด้วยแถมยังห่างไกลจากแหล่งผลิตในพื้นที่ภาคกลางนะครับก็เลยทำให้ต้นทุนสูงขึ้นโดยเฉพาะต้นทุนค่าขนส่งนี่แหละฮะก็เลยทำให้ชาวตรังต้องกินเนื้อหมูแพงกว่าที่อื่นๆในเวลานี้นะครับ เนื้อหมูยังแพงขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่ามาดูเรื่องของไข่ไก่โอ้ตอนนี้บรรดาคนที่เลี้ยงไก่ไข่ทั้งหลายเนี่ยบ่นเป็นตามๆกันเลยครับเพราะว่าตอนนี้ราคาไข่ไก่ที่ขายได้เนี่ยยังคงขาดทุนอยู่นะฟองหนึ่งเกือบ40สตางค์นะครับวันนี้ทางนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่แห่งประเทศไทยคุณชวีวรรณคำพาบอกเลยนะบอกว่าตอนนี้ผู้เลี้ยงไก่ไข่เดือดร้อนจริงๆนะฮะจากราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มที่ตกต่ำเหลือเกินตอนนี้ก็เหลือแค่ฟองหนึ่ง2.60 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็ต่ำกว่าต้นทุนที่มีอยู่ไม่ว่าเป็นต้นทุน ที่จะต้องเอามาเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงไก่รวมไปถึงค่าแรงค่าขนส่งค่าไฟอีกนะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้กำไรก็ไม่มีแล้วแถมยังขาดทุนอีกนะครับขาดทุนเกือบฟองหนึ่งประมาณ40สตางค์ที่สำคัญนะครับตอนนี้บรรดาราคาไข่ไก่หน้าฟาร์มก็ไปถูกควบคุมจากกรมการค้าภายในนะครับก็เลยทำให้แต่ละฟาร์มเนี่ยต้องขายไข่ไก่ในราคาขาดทุนนะครับทางออกเรื่องนี้ นายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงไก่ก็บอกว่าอยากให้รัฐบาล ไม่ควบคุมราคานะครับแล้วก็ไม่แทรกแซงราคาอยากให้ปล่อยไปตามกลไกตลาดก็น่าจะทำให้ราคาไข่ไก่สูงขึ้น และราคาที่เกษตรกรอยู่ได้ก็คือฟองหนึ่งประมาณ2.90 บาท นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่กระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะไปหารือกับกระทรวงคลังนะครับเพื่อที่อยากให้มีการผลิตเหรียญกระสาบเพิ่มเติมนะครับวันนี้กระทรวงคลังออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเหรียญกระสาบที่มีอยู่ในท้องตลาดยังเพียงพอนะครับและก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาสินค้าในตลาดปรับตัวสูงขึ้นมานะครับวันนี้ทางรัฐมนตรีช่วยคลังวิรุณเตชะไพบูลย์ยืนยันนะครับว่า กรมธนารักษ์มีเหรียญทุกชนิดเพียงพอกับความต้องการของตลาดนะครับ และยืนยันอีกครั้งหนึ่งบอกว่าชนิดของเหรียญกระสาบที่มีอยู่ไม่ได้มีผลต่อตัวเลขเงินเฟ้อที่สูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และก็เหรียญกระสาบเป็นแค่เครื่องมือสำหรับการแลกเปลี่ยนสินค้าเท่านั้นนะครับอยากพามาดูกันหน่อยนะครับว่า แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับเหรียญกระสาบที่มีหมุนเวียนอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับตามมาดูพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะเห็นนะว่าตอนนี้บรรดาเหรียญกระสาบที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะครับอย่างเหรียญ10 บาทเนี่ยก็มีอยู่ถึง 1,580 ล้านเหรียญเลยนะฮะเหรียญ5 บาทนะครับ 2,400 ล้านเหรียญเหรียญ2 บาทนะครับก็มีน้อยหน่อย 995 ล้านเหรียญนะครับและก็เหรียญ1 บาทจะมีมากที่สุดแล้วฮะประมาณ 12,000 เหรียญนะครับตามติดด้วยเหรียญ50 สตางค์นะครับที่มีอยู่ประมาณ 2,000 ล้านเหรียญและเหรียญ25 ตังค์นะฮะก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านเหรียญนอกจากนี้นะครับกรมธนารักษ์ยังออกมายืนยันนะครับว่าเหรียญยังมีเพียงพอเพราะว่ายังมีให้แลกอยู่ในตลาดนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทอีก 16 ล้านเหรียญต่อเดือนนะครับขณะที่เหรียญ5 บาทก็บอกว่ายังมีอีก 17 ล้านเหรียญต่อเดือนเหรียญ2 บาทอีก 14 ล้านเหรียญนะครับเหรียญ1 บาท 70 ล้านเหรียญเหรียญ50 สตางค์10 ล้านเหรียญแล้วก็เหรียญ25 สตางค์อีก 12 ล้านเหรียญนะครับก็บอกว่ามีเพียงพอนะครับถ้าหากว่ายังคงใช้ในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ราคาสินค้าปรับเพิ่มสูงขึ้นในเวลานี้นะครับ ตามติดด้วยเรื่องของราคาบ้านนะครับสำหรับตอนนี้ใครที่กำลังคิดจะซื้อบ้านใหม่ต้องคิดดีๆนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเตรียมเงินในกระเป๋าสตางค์เพิ่มมากขึ้นตอนนี้มีสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับว่าราคาบ้านอาจจะสูงขึ้นนะครับอีกประมาณ 3-10% นะครับรับค่าแรงที่ปรับสูงขึ้นรวมไปถึงพวกวัสดุก่อสร้างที่ตอนนี้พุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ทางผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์นะครับคุณสัมมาคีตศิลป์บอกเลยนะบอกว่า นับตั้งแต่เดือนมกราคม 4 เดือนไปแล้วนะครับที่ราคาบ้านและก็ที่อยู่อาศัยปรับสูงขึ้นไปประมาณ 3-10% ตามต้นทุนต่างๆที่ว่าไปแล้วนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นมาแถมยังมีเรื่องแรงงานที่ขาดแคลนอีกในภาคการก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะแรงงานพม่าที่ตอนนี้พม่าเองเขาก็ประกาศให้แรงงานของเขาเนี่ยกลับไปทำงานที่พม่าเหมือนเดิมนะครับก็ทำให้บรรดาพวกภาคอสังหาริมทรัพย์ต้องหันมาใช้วัสดุก่อสร้างสำเร็จรูปมากขึ้นก็มีราคาเพิ่มจากเดิมนี่นะและที่สำคัญก็ต้องหันไปก่อสร้างโครงการใหม่ๆในพื้นที่ต่างจังหวัดมากขึ้นนะครับอย่างเช่นชลบุรีแล้วก็เพชรบุรีรวมไปถึงประจวบคีรีขันธ์ที่เป็นพื้นที่ที่ไม่ประสบเหตุน้ำท่วมเนี่ยละแล้วก็มีการคมนาคมขนส่งที่สะดวกรวดเร็วนะครับ ส่วนตลาดอสังหาริมทรัพย์ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้นะครับก็มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าปรับตัวดีขึ้นจากช่วงปลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะคอนโดมิเนียมนะครับที่มีการเปิดตัวใหม่ถึง 24,000 หน่วยเป็นโครงการที่เลื่อนมาจากปลายปีที่แล้วส่วนที่อยู่อาศัยแนวราบนะครับก็มีการเปิดตัวโครงการใหม่ถึง 7,000 หน่วยนะฮะตอนแรกหลายคนก็กังวลนะครับว่าพื้นที่แนวราบโดยเฉพาะบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยอาจจะมีผลนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาก็เชื่อนะครับว่าช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้อาจจะมีการเปิดตัวโครงการแนวราบมากขึ้นหลังคนเริ่มมีความมั่นใจนะครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับวันนี้ยังมีประเด็นอะไรที่เพิ่มเติมมาอีกนะครับไปติดตามได้จากประเด็นข่าวรอบวันครับ
กลต.ติดตามวิกฤตหนี้ยุโรปใกล้ชิด ชี้เงินทุนต่างชาติไหลออกแค่ระยะสั้น กำชับโบรกเกอร์ติดตามการลงทุนใกล้ชิด เผย forced sell margin ในตลาดหุ้นไทยยังน้อยไม่น่าห่วง โบรกเกอร์ระบุข่าวลบยุโรปกดดันหุ้นต่ออีก1เดือน ปรับแนวรับต่ำสุดถึง 1,100 จุด รัฐไฟเขียวธุรกิจโรงแรมนับ service charge รวมเป็นค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ย้ำให้ผู้ประกอบการทำความเข้าใจกับลูกจ้าง ขณะที่สมาคมโรงแรมไทยชี้ปัญหาขาดแคลนแรงงานคนพิการ ส่งข้อเรียกร้องกระทรวงแรงงานจัดคนพิการเข้าทำงานตามพรบลดปัญหาต้องจ่ายเงินชดเชย กระทรวงพลังงานยืนยันไม่ยกเลิกโครงการบัตรเครดิตพลังงานยังเดินหน้าต่อ พร้อมยกระดับสิทธิประโยชน์มากขึ้นแก่ผู้ถือบัตรเครดิตพลังงาน ส่วนภาระหนี้เสียของบัตรเครดิตมีแนวโน้มลดลง สถาบันอาหารเผยไตรมาสแรกของปีนี้ ภาคการผลิตอุตสาหกรรมอาหารไทยลดลงร้อยละ 1.6 จากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง โดยเฉพาะในตลาดส่งออกหลักของไทยอย่างสหรัฐและสหภาพยุโรป พร้อมคาดภาพรวมส่งออกอาหารไทยปี 55 จะมีปริมาณลดลงด้วย กระทรวงพาณิชย์ยอดจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทใหม่เดือนเมษายนลดลงครั้งแรกในรอบ 4 เดือน ยืนยันไม่ได้เป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจไม่ดี แต่เป็นเพราะวันทำการน้อย จดทะเบียนเฉลี่ยแค่ 257 รายต่อวันเท่านั้น ส่วนบริษัทจดทะเบียนเลิกทั่วประเทศมีจำนวน 797 ราย เพิ่มขึ้น 41%
เงินฝากได้กับได้จากธนาคารไทยพาณิชย์ ฝาก 13 เดือน ดอกเบี้ย 13%รับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกๆ 3 เดือน และในเดือนสุดท้ายสูงสุด 13%อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของทั้งโครงการเท่ากับ 3.48%ต่อปี โดยจ่ายดอกเบี้ยราย 3 เดือนจำนวน 4 ครั้ง และ 1 เดือนสำหรับงวดสุดท้าย อีกทั้งสามารถถอนเงินต้นก่อนครบกำหนดได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 77 ตัว หรือธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา
ส่วนใครที่กำลังมองหาการออมและก็การลงทุนรวมไปถึงสินเชื่อใหม่ๆนะครับต้องไม่พลาดงานนี้นะครับวันพรุ่งนี้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วสำหรับมหกรรมการเงิน Money Expo ครั้งที่ 12 นะครับที่จัดขึ้นที่ Impact เมืองทองธานีนะครับรวมไปถึงมีอีกงานหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆบางนานี่เองนะฮะไบเทคบางนางาน Intermac 2012 นะครับเป็นงานแสดงเทคโนโลยีเครื่องจักรกลและก็อุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ